สมราคาเต็งหนึ่ง บาส-ปอป้อ อัดคู่เดนมาร์ก 2-0 ลิ่วรอบสองขนไก่ เยอรมันโอเพ่น 2024 วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 การแข่งขันแบดมินตัน โยเน็กเยอรมันโอเพ่น 2024 ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ที่ประเทศเยอรมนีรอบแรกประเภทคู่ผสม บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ กับ ปอป้อ ทรัพย์สิริ แต้รัตนชัย มืออันดับ 6 ของโลก และมือวางอันดับ 1 ของรายการที่ในปีนี้คว้าแชมป์มา 2 รายการติดต่อกันประเดิมสนามเจอกับเยสเปอร์ ทอตและคลาร่า กราเวอร์เซนคู่มืออันดับ 41 ของโลกจากเดนมาร์กผลปรากฏว่า บาส เดชาพล ภูวรานุเคราะห์ กับ ปอป้อ ทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยคู่ของไทยฟอร์มเหนือกว่าเป็นฝ่ายเอาชนะ เจสเปอร์ ทอฟและคลาร่า กราเวอร์เซนไปอย่างสบายมือ 2 เกมรวด 21-9 21-15 ด้วยเวลา 32 นาทีผ่านเข้ารอบ 2 หรือรอบ 16 คู่สุดท้ายไปพบกับแยนคอลินโฟเคอร์และสตินคุสเพิร์ตมืออันดับ 51 ของโลกจากเยอรมนีต่อไป ด้านคู่ผสมของไทยอีกคู่ เอ็ม สุภัคจอมเกาะ เฟม สุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ 15 ของโลก และมือวางอันดับ 6 ชนะวินสันชิวและเจนนีไกมืออันดับ 30 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา 2-0 เกม 21-10 21-19 เข้ารอบไปพบกับชางโคชิและลีชีเฉินมืออันดับ 36 ของโลกจากไต้หวัน ส่วนผลงานในรอบแรกของนักแบดมินตันไทยประเภทอื่นๆ ปรากฏว่าคว้าชัยถ้วนหน้าประเภทชายเดี่ยว กัน กันตพลหวังเจริญมืออันดับ 43 ของโลกชนะแมกนุสโยฮันเซนมืออันดับ 33 ของโลกจากเดนมาร์ก 2-1 เกม 15-21 21-18 21-15 เข้ารอบไปพบกับหลินชุนอี้มืออันดับ 21 ของโลกและมือวางอันดับ 3 จากไต้หวัน ประเภทหญิงเดี่ยว หมิว พรปวีช่อชูวงศ์มืออันดับ 16 ของโลกและมือวางอันดับ 4 ชนะยอนเน่หลี่มืออันดับ 25 ของโลกจากเยอรมนี 2-0 เกม 21-18 21-18 เข้ารอบ 2 ไปพบกับมิเชลหลี่มืออันดับ 26 ของโลกจากแคนาดา เม สุพนิดาเกตุทองมืออันดับ 17 ของโลกและมือวางอันดับ 5 ชนะเหวินชิสุมืออันดับ 27 ของโลกจากไต้หวัน 2-1 เกม 21-15 14-21 21-13 เข้าไปพบกับเทเรซาสวาบิโความืออันดับ 78 ของโลกจากสาธารณรัฐเช็กและเม รัชนกอินทนนท์มืออันดับ 14 ของโลกและมือวางอันดับ 3 ชนะธัญญาเฮมันมืออันดับ 75 ของโลกจากอินเดีย 2-0 เกม 21-15 21-13 เข้ารอบ 2 ไปพบกับไอริสหวังมืออันดับ 46 ของโลกจากสหรัฐอเมริกา